กราบสวัสดีพ่อแม่พี่น้องคนไทยแล้วก็ เอฟ ซี เพื่อไทยทุกคนด้วยนะครับผม ตื่นมาเนี่ยผมตั้งหน้าตั้งตารอเลยนะครับผม เย็นนี้ผลการเลือกตั้งซ่อมกาญจนบุรีเขตสี่นะครับผมระหว่างพรรคเพื่อไทยกับพรรคภูมิใจไทยน่าจะออกนะครับผมประมาณสองทุ่มก็น่าจะรู้ผลแล้วแหละพ่อแม่พี่น้อง พ่อแม่พี่น้องคิดว่าใครจะเข้าวินครับ <laughs> ส่วนตัวผมเนี่ย ยัง ประมาณ หกสิบ สี่สิบ ป่ะ ผมยังมั่นใจอยู่นะว่าพรรคเพื่อไทยน่าจะได้นะครับผมก็รอดูรอลุ้นกันอ่ะอืม ถ้าคุณอุ๊งอิ๊งลงไปเนี่ยผม ผมน่าจะมั่นใจมากกว่านี้นะ <laughs> คุณอุ๊งอิ๊งได้ข่าวว่าไปเที่ยวมั้งน่าจะไปเที่ยวต่างประเทศหลังจากที่กลับมาจาก ลงพื้นที่น้ำท่วมนะครับผมก็ไปเที่ยวต่างประเทศนะเห็นคุณสรวงศ์ว่าแบบนั้นนะครับผมส่วนพรรคภูมิใจไทยเนี่ย เสี่ยหนูก็ลงนะครับลงไปช่วยหาเสียงนะก็ดูเดือดอะเออคุณณัฐวุฒิใสเกลือก็บอกว่าอีกฝั่งเนี่ยขึ้นไปที่ว่าการอำเภออืม ไปคุยกับกำนันผู้ใหญ่บ้านหรือว่านายอำเภอเนี่ย เรียกไปกินข้าวที่บ้านนายอำเภอนะครับผมดูเดือดอะโบ้ทุ่งโดม <laughs> ผมก็เห็นใจผู้สมัครสสพรรคเพื่อไทยอยู่นะไม่ค่อยมีคนลงไปช่วยแกหาเสียงเท่าไหร่ มีคุณณัฐวุฒิแล้วก็แกนนำเล็กๆน้อยๆอ่ะ ผมนี่งงมากเลยนะครับผมว่ากกตนี่หายหัวไปไหนนะครับผม มันผิดกฎหมายเลือกตั้งนะครับผมเหมือนที่กรณีที่นครปฐมที่นายกเบี้ยวนะครับผมเห็นไหม ที่คุณลุงชาญอ่ะเออ <laughs> โดนตัดสิทธิ์ทางการเมืองนะครับที่เลือกนายกอบจใหม่อ่ะ เออเห็นหรือเปล่าพ่อแม่พี่น้อง ความลำเอียงความอยุติธรรมในประเทศนี้มันโคตรเยอะนะครับผม ผมคิดว่าพวกกูเนี่ยเป็นใหญ่กูทำอะไรก็ได้นะครับผม สุดยอดจริงๆนะประเทศไทยมันควรที่จะ เปลี่ยนแปลงครั้งยิ่งใหญ่ได้แล้วนะครับผมไม่ใช่การเมืองแบบเดิมๆอืมทำแบบซ้ำๆซากๆกูคือผู้ชนะก็ต้องชนะอยู่วันยังค่ำนะครับ โอ้โหสุดยอดสงสารประเทศพูดตรงๆนะผมสงสารประเทศเห็นที่คนพวกนี้เนี่ยอยู่ในสภาเนี่ยแบบ คนน่ารังเกียจครับผม สุดยอดจริงๆวันสองวันก่อนก็ได้ข่าวว่าเลือดไหลออกอีกแล้วนะครับผมคุณสมพงษ์อมรวิวัฒน์นะบอกว่าถูกลดบทบาท ก็เลยต้องออกนะครับผม <laughs> ผมก็ไม่ค่อยเข้าใจแกเท่าไหร่นะ แต่ก็เห็นใจอ่ะเออคน คนอยู่มานานนะครับผม แต่ตอนนี้พรรคเพื่อไทยหัวหน้าพรรคโดยคุณอุ๊งอิ๊งเนี่ยก็บอกว่าต้องยกเครื่องเพื่อไทยนะยกเครื่องก็ต้องเอาเครื่องเก่าออกเครื่องใหม่มาใส่นะครับผม ตอนนี้ก็ปรับเปลี่ยนเยอะนะครับผมในพรรคเพื่อไทยอ่ะมีแต่คนใหม่ๆนะครับผมคนเก่าๆก็ สงสัยจะน้อยใจก็ออกกันไปเยอะก็ไม่เป็นไรหรอก ตอนที่นายกโดนโจมตีเนี่ยผมเห็นพวกคุณเงียบพูดตรงๆนะเออเรื่องชายเรื่องชายแดนเนี่ยไม่ออกมาตอบโต้สื่อมีแต่พวกผมเนี่ยเนี่ยคนอย่างพวกผมชาวบ้านเนี่ยออกมาตอบโต้แทนนะครับผมคนในพรรคเป็นรัฐมนตรีเป็นสสเนี่ยเงียบหุบปากกิ๊บเลยเออผมก็ไม่เข้าใจนะ งงจริงๆ เดี๋ยวจะเชื่อเลย เป็นทั้งกรรมการบริหารพรรคนะบางคนนะบางคนมีตำแหน่งเออแต่ก็เงียบนะครับผมตอนนายกโดนโจมตีนี่หุบปากเงียบเลย ผมก็ไม่เห็นตัวไหนออกมาสักคนนะครับผมที่จะมาช่วยปกป้องนายกนะคุณอ้วนภูมิธรรมนะครับผมเออเห็นแต่คุณอ้วนภูมิธรรมอ่ะแกออกมาแกก็โดนด่า <laughs> แต่แกก็ออกมาไงครับเออ นอกนั้นนี่เงียบหมดเลยตอนนี้ก็เป็นใหญ่เป็นโต เอิ่มพอกระแสเริ่มซาซาลงก็อยากเป็นใหญ่เป็นโต ใครจะให้เป็นล่ะครับอืมถามจริงๆตอนนายกโดนเนี่ยเคยออกมาปกป้องไหมก็ไม่ เออ ผมก็ไม่เข้าใจนะเย็นนี้แล้วกันนะครับผม ช่วยกันลุ้น เข้าวินหรือเปล่าระหว่างพรรคเพื่อไทยกับพรรคภูมิใจไทยใครจะได้นะครับผม <laughs> พ่อแม่พี่น้องใครที่อยู่กาญจนบุรีก็ ช่วยกันคอมเมนต์หน่อยแล้วกันกระแสเป็นยังไง ใครจะได้นะครับผม